ระหว่างงานประจำกับงานฟรีแลนซ์เส้นทางไหนตอบโจทย์เศรษฐกิจยุคใหม่ เมื่อโลกการทำงานเปลี่ยนไปนะคะ คนทำงานก็ต้องปรับตัวค่ะ ทั้งในเรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิตและรวมไปถึงรูปแบบการทำงานค่ะ แล้วเส้นทางไหนจะตอบโจทย์กับเศรษฐกิจยุคดิจิตอลและการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันมากที่สุด ระหว่างงานประจำกับงานฟรีแลนซ์ แล้วข้อดีข้อเสียความแตกต่างมันคืออะไร รวมถึงอนาคตงานแบบไหนจะตอบโจทย์กับการทำงานยุคใหม่ค่ะ ติดตามต่อใน Job Talk News ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึงแนวโน้มการจ้างงานในปี 2568 กันก่อนค่ะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจยุคใหม่ยังไงบ้าง เศรษฐกิจยุคใหม่นะคะ คือเศรษฐกิจที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี แต่ที่เห็นได้ชัดนะคะ คือการเข้ามาของ AI ค่ะ ที่จะช่วยเข้ามาในการทำงาน และจัดการกระบวนการผลิตค่ะ และทำให้เกิดรูปแบบการทำงานใหม่ๆ อย่างเช่น Remote Work นะคะ ที่เน้นความยืดหยุ่นเป็นหลักค่ะ ดังนั้นทำให้โครงสร้างตลาดแรงงานนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งส่งผลต่อการจ้างงาน การบริหารทรัพยากรบุคคล โดยคาดการณ์ว่าอีก 5 ปีหลังจากนี้นะคะ จะเกิดอาชีพใหม่ๆ และการปรับเปลี่ยนของอาชีพถึง 22% ของตลาดแรงงานเดิมค่ะ แล้วรูปแบบการทำงานอย่างงานประจำและงานฟรีแลนซ์นะคะ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เริ่มจากงานประจำก่อนนะคะ ข้อดีคือรายได้มั่นคง มีเงินเดือนและสวัสดิการค่ะ มีทีมหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่รับผิดชอบงานและที่สำคัญนะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตในสายอาชีพ ส่วนข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเวลาการทำงานตายตัว มีอิสระน้อย รายได้จำกัดอยู่กับองค์กรค่ะ และมีกฎระเบียบในการทำงานแต่ละองค์กรไม่เหมือนกันค่ะ ส่วนงานฟรีแลนซ์นะคะ เหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์เป็นหลัก ข้อดีเลยนะคะ คือมีความยืดหยุ่นอิสระทั้งเรื่องของเวลาและสถานที่การทำงานค่ะ ส่วนเรื่องรายได้นะคะ ก็ไม่จำกัดสามารถเลือกทำงานที่ชอบนะคะ แล้วก็ตรงกับความถนัดของตัวเองได้เลยค่ะ ซึ่งข้อเสียนะคะ คือรายได้ที่ไม่แน่นอน ต้องมีการจัดการและบริหารเวลาด้วยตัวเองทุกอย่าง และที่สำคัญไม่มีสวัสดิการด้วยค่ะ มีงานวิจัยและสถิตินะคะ ชี้ให้เห็นว่ากลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ทำงานฟรีแลนซ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gen Y และ Gen Z เนื่องจากพวกเขานะคะ ชื่นชอบงานที่เป็นอิสระ มีความยืดหยุ่น และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้เทคโนโลยีช่วยในการทำงานที่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ งานประจำก็มีพนักงานที่มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า เช่น Gen X หรือ Baby Boomer นะคะ ที่เขาคุ้นเคยกับระบบองค์กร หรือว่ารู้สึกมั่นคงในเรื่องของรายได้และสวัสดิการค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อมูลจากตลาดแรงงานในปี 2566 ระบุว่ามีจำนวนผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ในประเทศไทยอยู่ประมาณ 20.46 ล้านคนค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนนะคะ จะได้ 52.19% ของผู้ที่มีงานทำค่ะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ที่ 47.81% หมายความว่ามีการเพิ่มขึ้นประมาณ 4.38% ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของอาชีพฟรีแลนซ์นะคะ ที่กำลังเติบโตและเป็นที่นิยมในยุคนี้ค่ะ แล้วอาชีพไหนเหมาะกับรูปแบบการทำงานสำหรับสายงานที่ต้องการความมั่นคงและสวัสดิการที่ครบนะคะ งานประจำยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เช่นงานบริหารงานวิศวกรรม งานบัญชี ที่ต้องการระบบและการจัดการภายในองค์กรที่ชัดเจนค่ะ แต่ถ้าใครมีทักษะเฉพาะทางนะคะ อย่างเช่น ทักษะการเขียน มีความสามารถด้านกราฟิกดีไซน์หรือว่าการเขียนโปรแกรมนะคะ การทำงานฟรีแลนซ์ก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกรับงานที่ตรงกับความถนัดและความต้องการของเราได้ และที่สำคัญปรับเปลี่ยนตารางเวลาตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ หรือว่าต้องการทดลองทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน งานฟรีแลนซ์ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะเพราะเปิดโอกาสให้เราได้ทดลองทำสิ่งใหม่ ๆ สร้างฐานรายได้เสริมในขณะที่งานประจำก็ยังมีเป็นหลักอยู่ค่ะ แล้วคำถามที่ว่าอนาคตงานประจำยังจำเป็นและมั่นคงอยู่ไหม ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่ารูปแบบการทำงานมีการเปลี่ยนไปค่ะ คนหันไปทำอาชีพฟรีแลนซ์กันมากขึ้นค่ะ แต่งานประจำนะคะก็ยังสำคัญในหลายภาคส่วนค่ะ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความต่อเนื่องในกระบวนการผลิต งานบริการที่ต้องใช้ความใกล้ชิดและการบริการลูกค้าค่ะ ถือว่างานประจำยังคงมีบทบาทสำคัญอยู่ค่ะ แต่ถ้าถามว่างานประจำยังมั่นคงอยู่ไหมในอนาคตนะคะ ถ้าเทียบกับงานฟรีแลนซ์ถือว่ามั่นคงกว่าค่ะ แต่ในช่วงปี 2567 ที่ผ่านมานะคะ และข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ และข้อมูลจากรายงานต่างๆ พบว่าในไตรมาสที่ 3 นะคะ มีผู้ว่างงานประมาณ 414,000 คนค่ะ แต่ในขณะเดียวกันในไตรมาสที่ 2 นะคะ มีผู้ว่างงานประมาณ 430,000 คนค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อยค่ะ สาเหตุการว่างงานนะคะ เกิดได้หลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลาออกบริษัทปิดกิจการ หมดสัญญาจ้าง หรือรวมไปถึงการปลดออกค่ะ ส่งผลให้แรงงานตกงานนะคะ โดยสาเหตุมาจากการปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อลดต้นทุนค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่างานประจำถึงแม้ว่าจะดูมีความมั่นคงนะคะ แต่ถ้าได้ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจก็ทำให้องค์กรขาดสภาพคล่องได้ค่ะ และเป็นผลให้มีการปลดพนักงานเช่นเดียวกันค่ะ แนวโน้มในตลาดแรงงานนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยคือ คนหันมาทำงานฟรีแลนซ์มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในยุคดิจิตอลค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานฟรีแลนซ์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและเป้าหมายทางอาชีพของแต่ละคนด้วยค่ะ ส่วนใครที่กำลังหางานหรืออยากเปลี่ยนงานนะคะ jobbkk มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 45,000 ตำแหน่ง สนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ